ผมจะชวนคุณฟังมาสร้างกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราค้นพบความสงบนิ่งภายในตัวเรา ซึ่งเป็นแก่นสำคัญของหนังสือที่เราจะมาคุยกันในตอนนี้ครับ กับ Stillness is the Key ความนิ่งคือกุญแจของ Ryan Holiday นักเขียนแนวปรัชญาสโตอิกชื่อดัง ที่นำเสนอว่าการจะเข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้นั้น เราต้องสร้างสมดุลให้กับ สาม องค์ประกอบสำคัญของชีวิต นั่นก็คือจิตใจ จิตวิญญาณ และร่างกาย อาหารสมองตอนนี้ครับ ผมได้คัดเอา เจ็ด วิธีที่ทรงพลังจากหนังสือเล่มนี้ ที่ครอบคลุมทั้ง สาม องค์ประกอบของชีวิต มาย่อยให้ฟังง่ายๆ เพื่อให้เรานั้นได้นำไปปรับใช้และค้นหากุญแจสู่ความสงบของตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วติดตามฟังในตอนนี้ครับ เจ็ดวิธีสร้างความสงบนิ่งให้กับชีวิตในข้อแรกครับ ฝึกใจให้ว่าง วิธีนี้ลึกซึ้งกว่าการแค่มีสมาธิหรือนั่งสมาธินะครับ แต่เป็นการไปถึงจุดที่เรียกว่าการข้ามพ้นตัวตน ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใจหยุดการวิเคราะห์วิจารณ์เอาตัวเองเป็นใหญ่ หรือมัวจมอยู่กับเสียงในหัวความคิดฟุ้งซ่าน ให้เราเห็นภาพชัดๆครับ หนังสือยกตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของซอลกรีน นักเบสบอลทีมลอสแองเจลิสดอดเจอร์ที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกต่ำที่สุดในอาชีพ เขาทั้งถูกแฟนๆโห่ไล่และกดดันจากค่าจ้างมหาศาลของตัวเอง ความคิดในหัวเขานั้นก็เต็มไปด้วยคำถามที่ว่า ฉันเป็นอะไรไป ทำไมถึงตีไม่ได้ ทำไมถึงฟอร์มตก ทำไมฉันถึงห่วยแตกแบบนี้ ใจของเขาวอกแวกสับสนครับ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดเรื่องนั้นที คิดเรื่องนี้ที จมอยู่กับเสียงลบๆ จมอยู่กับเสียงของคนอื่น จมอยู่กับเสียงของตัวเอง จนไม่มีสมาธิ แต่แล้วในเกมการแข่งขันของวันหนึ่ง แทนที่เขาจะพยายามต่อสู้กับเสียงเหล่านั้น หรืออารมณ์เสียกับมัน เขากลับใช้หลักปฏิบัติทางพุทธศาสนาที่เขานับถือมาช่วยปฏิบัติ นั่นก็คือการไม่เอาใจไปจมอยู่กับมัน ไม่คิดถึงมัน เขาปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านทั้งหมดลง เอามันวางลงก่อน มันจะเสียงดังก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้น แต่เราจะไม่จมอยู่ในนั้น สิ่งนี้มันทำให้จิตใจของเขาไม่สนใจเสียงวิจารณ์ใดๆ โดยเฉพาะเสียงในหัวของตัวเอง เขาไม่สนใจเสียงโห่ร้อง ปล่อยให้มันดังไป เขาเลือกที่จะสนใจแต่เกมตรงหน้า ไม่วอกแวก เขาทำเหมือนกับตอนที่เขาซ้อม แบบไม่มีคนดู ผลลัพธ์ที่ได้คือในเกมวันนั้นครับ เขากลับมาทำผลงานได้อย่างมหัศจรรย์ โดยตีโฮมรันได้ถึง สี่ ครั้งในเกมเดียว ซึ่งเป็นสถิติที่หาได้ยากมากในประวัติศาสตร์เบสบอล สภาวะนี้ครับเป็นการก้าวข้ามพ้นตัวตน เป็นสภาวะที่จิตใจของเรานั้นจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่ จนไม่รู้สึกถึงสิ่งรบกวนรอบข้าง ไม่วอกแวก ซึ่งส่งผลทำให้ประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมนั้นๆ ดีเยี่ยม ผู้เขียนบอกว่านี่คือข้อพิสูจน์ครับว่าบ่อยครั้งอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่สถานการณ์ภายนอกแต่คือเสียงในหัวของเราเองการฝึกทำจิตใจให้ว่างโดยการจดจ่อกับสิ่งที่เราทำตรงหน้าไม่จมอยู่กับความคิดฟุ้งซ่านจึงเป็นการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดที่ถูกความคิดของเราบดบังเอาไว้ ลองนำไปฝึกปฏิบัติดูก็ได้ครับคุณฟังครับเวลาที่เรามีความคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับการทำงานหรือการทำสิ่งต่างๆลองจดจ่อกับสิ่งตรงนั้นเอาความคิดในหัววางลงก่อนหรือเราอาจจะเขียนความคิดลบๆออกมาในกระดาษก็ได้แล้วก็ให้ใจของเรานั้นตั้งมั่นกับสิ่งที่เราทำแล้วเราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นดีมากๆเลยเลยครับ ต่อมาข้อที่สอง จำกัดข้อมูลที่รับมา ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้ามาหาเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันมาจากทุกทิศทางใช่ไหมครับเปิดนั่นเปิดนี่โอ้โหก็เจอแล้วทำให้สมองของเราทำงานหนักเกินไปจนเกิดสภาวะคิดอะไรไม่ออกหรือสมองล้าไปหมด ผู้เขียนยกตัวอย่างหนึ่งของนโปเลียนโบนาปาร์ตรัฐบุรุษและผู้นำทหารชาวฝรั่งเศส ซึ่งในแต่ละวันครับเขาต้องจัดการกับข้อมูลทางการบ้านการเมืองการสงครามเยอะมากในแต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็จะมีจดหมายส่งมาหาเขามากมายแต่เขาคนนี้ก็มีวิธีจัดการข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยครับเขาสั่งให้เลขาของตัวเองรอสักสามสัปดาห์ก่อนที่จะเปิดจดหมายที่มันส่งมาถึงเขาเพราะหากมันเป็นเรื่องที่ด่วนมากๆครับเจ้าหน้าที่รอบตัวเขานั้นก็จะแจ้งเขาให้ทราบตั้งแต่เนิ่นๆและจัดการมันทันที แต่หากมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมันก็จะไม่เข้าหูเขาเลย และเมื่อถึงเวลาเปิดอ่านจดหมายแบบกองพะเนินเหล่านั้นครับเขาก็พบว่าหลายเรื่องได้คลี่คลายไปเองแล้วโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำสิ่งที่นโปเลียนทำไม่ใช่ความเพิกเฉยครับแต่เป็นกลยุทธ์ที่ผ่านการไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของผู้นำนั่นก็คือสมาธิและพลังในการตัดสินใจ นี่คือการคัดกรองอย่างชาญฉลาดครับเพื่อให้ตัวเองนั้นได้ใช้พลังสมองไปกับเรื่องที่สำคัญจริงๆเท่านั้น อย่างในชีวิตประจำวันของเราครับการจำกัดข้อมูลที่รับเข้ามาในปัจจุบันอาจจะทำได้โดยการปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องตอบแชทที่ไร้สาระเลิกติดตามคนหรือเพจที่มัน toxic กับเราหรือเลือกเสพข้อมูลเชิงลึกแทนเสพข่าวสารผิวเผินที่ไหลผ่านไปมาอย่างรวดเร็ว หากเรามัวแต่สนใจกับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาครับเรื่องยุ้มยิ้มเรื่องจุกจิกทุกเรื่องเราก็จะเสียพลังงานเสียสมาธิเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้เรานั้นไปไม่ถึงไหนสักที ผู้เขียนแนะนำให้เรานั้นตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เข้ามาครับถามตัวเองว่ามันจำเป็นกับเราหรือไม่ ซึ่งคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่มาคัส ออเรลิอุสผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของกรีกโบราณเขาชอบถามตัวเองว่าสิ่งนี้มันจำเป็นสำหรับข้าหรือไม่ข้าจำเป็นต้องรู้หรือไม่ข้าจำเป็นต้องสนใจมันมากน้อยแค่ไหน คำถามนี้ใช้ได้กับทั้งข้อมูลที่เรากำลังจะเสพ งานที่เรากำลังจะทำ เรื่องของคนต่างๆรอบตัวเราที่เอาปัญหามาให้กับเรา หรือแม้กระทั่งความคิดที่กำลังฟุ้งซ่านอยู่ในหัวของเรา และสิ่งสำคัญก็คือ จงพอใจที่จะถูกมองว่าเราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ในเรื่องที่มันไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องหรือตามทุกกระแสก็ได้ เช่น คนนั้นเลิกกัน คนนี้กลับมาคบกันอีกแล้ว คนนี้มีเมียใหม่แล้วนะ อะไรแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ผู้เขียนกล่าวว่าการเลือกที่จะไม่รู้ในสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือเลือกที่จะเพิกเฉย มันก็คือการคัดกรองอย่างหนึ่ง การทำเช่นนี้จะทำให้เรานั้นมีพื้นที่ในสมองเหลือพอที่จะคิดเรื่องสำคัญจริงๆ ได้อย่างลึกซึ้ง และมีใจที่สงบนิ่งมากขึ้นครับ เรามาคุยกันต่อในข้อที่สามของเจ็ดวิธีสร้างความสงบนิ่งให้กับชีวิตครับ ข้อนี้บอกว่าให้เรานั้นฝึกพิชิตความโกรธ หลายคนเชื่อว่าความโกรธและความแค้นเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการผลักดันตัวเราเองให้ไปสู่ความสำเร็จได้ใช่ไหมครับ เรามักได้ยินเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือของนักกีฬาที่ใช้คำดูถูกมากมายมาเป็นแรงฮึดสู้ แต่หนังสือเล่มนี้ครับชี้เห็นอีกด้านมุมหนึ่งว่าเชื้อเพลิงชนิดนี้ก็มีฤทธิ์กัดกร่อนและทำลายล้างสูงในระยะยาวด้วยเช่นกัน มันอาจจะพาเราไปถึงจุดหมายได้ แต่ก็จะเผาไหม้จิตวิญญาณของเราจนไม่เหลือความสงบสุขได้เช่นกัน ตัวอย่างที่เจ็บปวดและชัดเจนที่สุดก็คือไมเคิลจอร์แดนครับ ในวันที่เขากล่าวสุนทรพจน์เข้าสู่หอเกียรติยศของวงการบาสเกตบอลครับ แทนที่มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความยินดีความรู้สึกขอบคุณ แต่เขากลับใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง เพื่อไล่เช็คบิลทุกคนที่เคยสบประมาทเขาในอดีต เขาไล่ด่าไล่ว่าตั้งแต่โค้ชสมัยมัธยมไปจนถึงเพื่อนร่วมทีมที่ถูกเลือก แต่เขาไม่ได้ถูกเลือกในตอนนั้น สิ่งนี้แสดงเห็นว่าแม้จะประสบความสำเร็จสูงสุดในสายอาชีพแล้ว มีทุกอย่างแล้ว แต่สิ่งเดียวที่เขายังมีไม่ได้ก็คือความสงบในจิตใจ ในใจของเขายังเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ความโกรธที่สะสมมานานหลายสิบปี ความโกรธอาจจะทำให้เขาเป็นผู้ชนะในสนาม แต่ก็พรากความสุขและความสงบไปจากช่วงเวลาที่เขาควรจะงดงามที่สุดในชีวิตของเขาเช่นกัน มันเหมือนกับว่าเขาทำทุกอย่างในชีวิตเพื่อเอาชนะคนอื่นเพียงเท่านั้น การใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดัน หรือการใช้เรื่องราวในอดีตที่เจ็บปวดอาจจะเป็นผลที่ดีนะครับ แต่เราควรระมัดระวังในการใช้มันด้วย ผู้เขียนบอกว่าการแสวงหาเชื้อเพลิงที่สะอาดกว่า เช่นความรักในสิ่งที่เราทำ ความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเอง หรือการทำเพื่อคนอื่นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และเปี่ยมด้วยความสงบสุขที่ดีกว่านะครับ ต่อมาข้อที่สี่ เยียวยาเด็กน้อยในใจของเรา หลายครั้งที่เราแสดงปฏิกิริยาเกรี้ยวกราด เช่นการน้อยใจ การโมโห หรือความไม่มั่นคงอย่างรุนแรงเกินกว่าเหตุ หนังสืออธิบายว่าปฏิกิริยาเหล่านั้นมักถูกขับเคลื่อนโดยเด็กน้อยในใจของเรา ซึ่งก็คือบาดแผลจากวัยเด็กที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานั่นเอง ผู้เขียนเขายกตัวอย่างของจัดอพาโทครับ ที่มักจะมีปัญหากับผู้บริหารสตูดิโอภาพยนตร์อยู่เสมอ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ครับ เพราะในวัยเด็กของเขานั้นมักจะคอยต่อต้านการจุ้นจ้านจู้จี้จุกจิกของพ่อแม่ โดยสัญชาตญาณและอารมณ์ เขามักจะรู้สึกว่าทำไมพวกเขาจึงชอบมาบงการฉัน ทำไมต้องมาบังคับฉันอยู่เรื่อย ชีวิตของฉัน ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน ทำไมพวกเขาจึงไม่รู้จักความยุติธรรมเลย ความรู้สึกนี้ครับ ได้สร้างรูปแบบการป้องกันตัวเอง และการต่อต้านผู้มีอำนาจขึ้นมาในใจ เมื่อเติบโตขึ้นมา เมื่อเขาเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียง เขากลับทำพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้ในที่ทำงาน เขามักจะมีปัญหากระทบกระทั่ง และโต้เถียงกับผู้บริหารอยู่เสมอ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังมองผู้บริหารเหล่านั้นเป็นเสมือนพ่อและแม่ของเขาเอง และเมื่อเวลาผ่านไปครับ ก็มีคนเตือนสติเขามากมาย และก็ทำให้เขานั้นได้เข้าใจต้นตอของปฏิกิริยาของตัวเอง จนทำให้เขานั้นสามารถแยกแยะปัจจุบันออกจากอดีตได้ เมื่อเขาตื่นรู้ มันก็ทำให้ความรุนแรงของการโต้เถียงในที่ทำงานนั้นลดลง ชีวิตของเขาก็ดีขึ้นและน่ากลัวน้อยลง เมื่อเขาเลิกมองโลกผ่านสายตาของเด็กที่รู้สึกไร้ที่พึ่ง เขาก็สามารถจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างมีเหตุผลและสงบนิ่งมากขึ้น ในหนังสือครับก็ได้สรุปวิธีปฏิบัติเพื่อเยียวยาเด็กน้อยในใจของเราไว้ว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกเจ็บปวด ถูกท้าทาย แล้วมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรง และดูเหมือนเด็กน้อย ให้ตระหนักว่านั่นคือเสียงของเด็กน้อยในใจของคุณ สิ่งที่ต้องทำก็คือให้ผู้ใหญ่ในตัวของคุณก้าวออกมา และให้ความมั่นใจกับเด็กน้อยคนนั้นว่า ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด แต่ตอนนี้ฉันจะดูแลเธอเอง มันคือการกลับไปทำความเข้าใจบาดแผลเก่าๆ และบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราสามารถดูแลตัวเองได้ เมื่อเราทำได้ครับ เราจะไม่ถูกอดีตควบคุม และสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างสงบนิ่งมากขึ้น ต่อมาวิธีที่ห้าครับ รู้จักคำว่าพอ สังคมกระตุ้นให้เรามีความต้องการมากขึ้นอยู่เสมอใช่ไหมครับ เราต้องวิ่งไล่ตามความสำเร็จสิ อยากได้อยากมี มีมากเท่าไหร่ก็ไม่พอ การวิ่งไล่ตามสิ่งเหล่านี้อย่างที่ไม่มีสิ้นสุด คือบ่อเกิดของความทุกข์ ซึ่งความสงบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราค้นพบคำว่าพอ หนังสือเล่าเรื่องของนักเขียนสองคนครับที่ชื่อว่าวอนเนกัตกับเฮลเลอร์ ซึ่งวันหนึ่งนั้นที่เขาอยู่ในงานเลี้ยงของมหาเศรษฐี วอนเนกัตก็ถามเฮลเลอร์ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยทำเงินในวันเดียวได้มากกว่านิยายของเขาที่ทำได้ทั้งชีวิต เฮลเลอร์ตอบกลับมาด้วยความสงบว่า ใช่ เขาทำเงินได้มากมายมหาศาลเลย แต่ฉันมีในสิ่งที่เขาไม่มีวันมีได้ นั่นก็คือความรู้สึกที่ว่าฉันมีพอแล้ว คำตอบนี้คือหัวใจของความสงบนิ่งของชีวิต มันคือการหลุดพ้นจากเกมของชีวิตที่ไม่มีวันจบสิ้น การรู้จักพอไม่ได้หมายถึงว่าเราจะหยุดการพัฒนาตนเองไม่ดิ้นรนอะไรเลย แต่หมายถึงการทำสิ่งต่างๆด้วยแรงผลักดันจากความสงบสุข ไม่ใช่จากความรู้สึกที่ว่ายังมีไม่พอนะครับ ต่อมาข้อที่หก สร้างกิจวัตรที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ผู้เขียนกล่าวว่าการสร้างกิจวัตรที่มั่นคงเปรียบเสมือนการสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงให้กับวันของเรา ทำให้เรามีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดสร้างสรรค์และเรื่องที่สำคัญมากกว่า เขายกตัวอย่างของเฟร็ดโรเจอร์หรือมิสเตอร์โรเจอร์นักจัดรายการทีวีเด็กชื่อดังในอดีตที่ทุกวันของเขานั้นแทบจะเหมือนกันหมดเลย เขากินอาหารเช้าแบบเดิมๆ แต่งตัวแบบเดิมๆ ทำกิจวัตรต่างๆในเวลาเดิมๆ ซึ่งความสม่ำเสมอนี่เองครับ มันไม่ใช่ความน่าเบื่อ แต่เป็นพิธีกรรมสำหรับเขาเอง มันทำให้เขารู้สึกมั่นคง และพร้อมที่จะมอบพลังงานบวกให้กับเด็กๆทั่วประเทศ การสร้างกิจวัตรที่ดีครับ จะช่วยลดความวุ่นวายในชีวิตของเราได้ มันช่วยเพิ่มความสงบ ทำให้เราไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะกึดนัก เช่น วันนี้จะกินอะไรดีนะ จะใส่เสื้อตัวไหนดี สีอะไรดี จะทำอะไรดีนะวันนี้ มันทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเข้าสู่สภาวะที่สงบนิ่ง พร้อมสนใจเรื่องสำคัญต่างๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ และข้อที่เจ็ดที่สร้างความสงบนิ่งให้กับเราได้ก็คือ ออกไปเดินอย่างช้าๆ หนังสือเล่มนี้ย้ำว่าการออกไปเดินอย่างช้าๆ โดยไม่มีเป้าหมาย คือหนึ่งในเครื่องมือสร้างความสงบนิ่งที่ทรงพลังที่สุด เขายกตัวอย่างนักปรัชญาโซเรนเคเคกาดที่ชอบเดินช้าๆ โดยไม่มีจุดหมายอะไร ซึ่งเขาไม่ได้เดินแบบเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่เป็นการเดินที่ร่างกายและจิตใจนั้นประสานกัน โดยที่ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่จิตใจก็ได้พักผ่อนจากการคิดเรื่องวุ่นวาย ทำให้ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และสามารถคิดทบทวนสิ่งต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น นักปราชญ์ท่านนี้ครับมองว่าการเดินคือการเชื่อมโยงร่างกายกับจิตใจอย่างลึกซึ้ง มันคือการให้โอกาสตัวเองได้อยู่กับปัจจุบันและอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องมีเป้าหมายชัดเจน หรือสิ่งรบกวนภายนอก มันช่วยให้เรานั้นหนีจากความเจ็บป่วย ซึ่งไม่ใช่แค่โรคทางกายเท่านั้น แต่หมายถึงความวุ่นวายทางความคิด ความวิตกกังวล และความสิ้นหวัง การเดินอย่างช้าๆครับ จึงไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนที่ของร่างกาย แต่คือกระบวนการที่ช่วยเรานั้นเข้าถึงแก่นแท้ของตัวเอง และค้นพบความชัดเจนท่ามกลางความสับสนในชีวิตได้เป็นอย่างดี การเดินทางสู่ความสงบนิ่งก็มีสามมิติหลักๆใช่ไหมครับ หนึ่ง คือความสงบนิ่งของจิตใจ สอง ความสงบนิ่งของจิตวิญญาณ สาม ความสงบนิ่งของร่างกาย Stillness is the Key คือหนังสือที่ช่วยให้เรานั้นตระหนักว่าความสงบนิ่งนี้เองที่จะช่วยให้เรานั้นเห็นสิ่งสำคัญในชีวิตได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมีปัญญา หวังว่าทั้ง เจ็ด วิธีในตอนนี้ครับ จะเป็นประโยชน์ที่ดีให้คุณฟังนั้นได้จัดการกับความวุ่นวายในชีวิตและพบกับความสงบในใจมากขึ้น ก็ลองนำไปฝึกทำบ่อยๆ แล้วจะได้ผลที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำจิตใจให้ว่าง การจำกัดข้อมูลที่เรารับมา การพิชิตความโกรธ การเยียวยาอดีต เยียวยาเด็กน้อยในตัวเรา การรู้จักคำว่าพอ การสร้างกิจวัตรกับเรื่องง่ายๆในชีวิต และการออกไปเดินช้าๆ โดยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว เพื่อทำให้จิตใจสงบลง ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับชอบตอนนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้มาอ่าน ก็ลองกดเข้าไปที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับ และถ้าคุณคือคนที่รักและชอบการพัฒนาตัวเอง เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ